สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยหลายคนคงจะได้เห็นผลการประชุม เจ บี ซี ที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่มีการตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะ นี่ไทยเรา พลาดท่าหรือตั้งใจจะขายชาติกันแน่โอ้นี่บางท่านกล่าวแรงไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ กับท่อนที่กัมพูชาเนี่ยเขาขอให้เราไม่ใช้คำว่าโยกย้ายหรือถอนทำลายที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วแน่นอนเราก็มองว่าก็นี่มันผืนแผ่นดินไทยอ่ะคุณรุกล้ำเข้ามามาตั้งรกรากเราไม่ยอมก็ต้องถอนทำลายไหมอ่ะหรือก็ต้องย้ายไปไหมล่ะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ใช้คำนั้นค่ะ แต่ให้ใช้คำว่าปรับการถือครองที่ดิน และต้องไปทำหลักชั่วคราวกันก่อนด้วยนะคะนี่ที่เราอ้างที่เขาอ้าง เรื่องราวก็ยืดเยื้อออกไป เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะในชื่อตอนที่ว่า รัฐบาลอย่างโง่เสียเหลี่ยมให้เขมรนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับด้วยความเคารพนะฮะรายการนี้ที่ผมจัดกับน้องแอนเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ครับนำไปเผยแพร่ได้เลยครับนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้ความกรุณาเมตตาครับ พีซทีวีของเรานะครับ ไม่มีตังค์นะครับเลยขายที่ขายทางครับที่ที่ดินของผมและครอบครัวครับ ที่เชียงใหม่ครับ วิวสวยเห็นดอยสุเทพใกล้โรงพยาบาล ใกล้ศูนย์การค้า
ใกล้ห้างสรรพสินค้า อืม
ห่างสนามบินไม่ไกลบอกตรงๆนะน้ำไม่ท่วมนะครับ
อืม
นะครับติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าแล้วก็ปุ๋ยทดลองเอาไปใช้ แล้วก็ที่สำคัญบอกต่อให้ด้วยนะครับ <laughs> คนที่ใช้ปุ๋ยแล้วดีจริงๆครับท่านอย่างเงียบนะเอาไปแล้วอย่าไปแกะสลากทิ้งให้คนอื่นก็เห็นบ้าง <laughs> ว่าใช้ปุ๋ยตาหมูไม่กลัวน้ำร้อนและใครต้องการที่จะพิมพ์สติกเกอร์ติดรถติดรานะติดหน้ากระจกประตูบ้านประตูหน้าร้านของนั้นค่ะสั่งมาได้แผ่นเดียวเขาพิมพ์พิมพ์ให้ได้ครับ <laughs> ไม่มีปัญหาที่อื่นเขาไม่พิมพ์ของเราพิมพ์ได้ครับแผ่นเดียวสิบแผ่นห้าแผ่นได้หมดนะครับ
อืม
พิมพ์ด้วยเครื่องแบบ เลเซอร์อย่างดีแบบแบบเอาไว้คมชัดสวยสวยงาม
โอ้ ทันสมัย
ทันสมัยนะครับ
อืม
นะครับสวยนะครับ ที่จะว่าเอ้าเราด้วยร่วมกัน สร้างรั้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
ประมาณนี้เรา บอยคอตเขมรสมมติอะไรเงี้ยนะเอามาเลยครับเราไม่ขายชาติอะไร
ค่ะ เออ
พิมพ์ได้ครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าครับ
อืม
ว่าไงว่าไง
แต่ถ้าจะเรื่อง ไม่สร้างสร้างรั้วเห็นด้วยร่วมด้วยสร้างรั้วอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเสนอในการประชุม
อืม
เจ บี ซี นี้เนี่ยไอ้เขมรบอกว่าอ๋อเรื่องนี้มันเกินอำนาจที่เราจะตัดสินใจ เรา เราก็ไม่เอาวาระนี้เข้าประชุมอะไรแบบนี้
พังครับพัง ผมบอกแล้วว่าตั้งไอ้เล็กเป็นรัฐมนตรี กลาโหมเนี่ยพัง
อืม
และตอนนี้ความหวังของประชาชนที่หวังจะได้ครอบครองที่ดิน
ที่บ้านหนองจาน
ที่หลุดมือไปที่หลุดมือไปเมื่อสี่สักสามสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มเริ่มจะ ถดถอยทดท้อ พอเจอแบบเนี้ยเหมือนในน้องแอนว่าแล้วก็หลายคนพูดนะ เฮ้ยรัฐบาลนี่มึงมึงไม่หงอหรือมันมีอะไรกันอยู่
อืม
ใช่ไหมหรือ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 คนที่อยู่เป็นรัฐมนตรีในครม.นี้ หรือคนที่มีพระคุณต่อครม.นี้
อ
มีส่วนได้เสียเกี่ยวดองหนองยุ่งกับไก่สแกมเมอร์
ม อา
หรือบ่อนการพนัน
อืม
หรือธุรกิจเถื่อนของหนีภาษีทองคำเถื่อน
อืม
น้ำมันเถื่อน
ค่ะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่เป็นผลประโยชน์ระหว่างกัน
หรือ แล้วก็เอาเงินไปฟอกตัวไปฝากไว้ที่แบงก์เขมร
อ๋อ
อะไรหรือเปล่า แล้วมันไม่สนใจชาวบ้านตาสีตาสามันไม่สนใจไอ้หนุ่มกันจอมพลังไม่สนใจเจ๊เอ ไม่ฟังเสียงของอาจารย์บุ๋ม
อือฮึ อืม
มันพังทลายความรู้สึก ของประชาชน
ค่ะ
ว่าความอ่อนด้อย นะ ก็เหมือนกันนะคนก็ระแวงสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้บริษัทสแกมเมอร์เล็กๆเนี่ย
อืม
เล็กๆนะเศษเสี้ยวซึ่งไม่ใช่สำนักงานใหญ่อะไรใหญ่โต
ค่ะ
ถูก อเมริกาอังกฤษยึดไปสี่แสนกว่าล้าน
อืม
เล็กๆนะและนี่ขนาดเล็กๆเหมือนกัน รู้สึกว่าได้ข่าว เอาละแล้วเข้าใจได้เจ้าของตึกอาจจะไม่รู้ไม่เห็น
อืม
นะว่าออฟฟิศมาตั้งอยู่ที่ตึกชิโนไทยที่อโศก
ค่ะ
และนี่นี่นี่สแกมเมอร์ตั้งอยู่ที่ตึกชินวัตรอ่ะ ป่านนี้ป่านป่านนี้ป่านนี้ถ้าไอ้สแกมเมอร์บริษัทนี้
อ๋อ
มาเช่าที่อยู่ ตั้งเป็นออฟฟิศอยู่ในอาคารชินวัตรทาวเวอร์อย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ชิบหายไหมล่ะครับ
<chuckles>
มันถล่มทลายกันชิบหายมากอันนี้อันนี้เงียบกริบ ใช่ไหม
อืม ก็จะไม่เงียบได้ไงล่ะพี่หมู โดนฟ้องอะ
ก็ก็
เนี่ยเขาฟ้องคุณไอซ์กับอะไร สส
ก็
พรรคประชาชนน่ะ
ก็แล้วแต่วันดีคืนดีท่านผู้ทรงเกียรติ อย่าไปเรียกท่านเขาประเทศเขาว่าพวกไอ้มิจฉาชีพเฮงซวยห่วยแตกที่มาหลอกแดกประชาชนทั้งคนไทยคนทั้งโลกอย่าไปเรียกเขาว่าจีนเทานะ อย่าไปพูดถึงว่าจีนเทานะ
อ๋อ
มันเสียมิตรภาพต่อไปสัมพันธภาพระหว่างไทยจีนมันจะเสียหายการท่องเที่ยวจะถดถอยทุย มึงมีอะไรหรือเปล่าผมถาม ถามท่านตรงๆถามน้องแอนด้วยกันแหละ
ค่ะ
น้องแอนช่วยตอบ คนที่พูดประโยคนี้
อา
ท่านเชื่อหรือว่ารวยมาก่อน รวยมาก่อนที่ จะมาเป็น
นักการเมือง
รัฐมุ อ่ามาเป็นนักการเมือง
อืม
และรวยด้วย อาชีพสุจริต
อืม
เงินเหล่านั้น ได้มา ด้วยความสุจริต และก็ร่ำรวยจนถึงปัจจุบันและท่านเชื่อ
อืม
น้องแอนเชื่อว่าท่านไม่รู้จักกับเบนจามินแฟรงกินอะไรก็ว่าไป
อา
ไม่รู้จักกันเลยใช่ไหม
อืม เบน สมิธ อะไรเนี่ย
เออไม่รู้จักกันเลยนะไม่ว่าจะทักษิณ
อืม
หรือว่าใครแต่ใครก็แล้วแต่ ท่านเชื่อ
อืม
แล้วก็ท่านบอกเอออ๋อลูกหลานอยู่โรงเรียนเดียวกัน ซึ่งตีนเชื่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไม่ได้
ก็น่ะ
<laughs>
เวลานี้นะครม.สามสิบห้าคน สามสิบหก <coughs> รวมทั้งนายก ท่านเชื่อเหรอ อักษรตัวย่อที่ไม่มีส่วนพัวพันกับ ไอ้แก๊งไอ้
แก๊งสแกมเมอร์เหรอ?
เนี่ย อ่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย
อืม อือฮึ
ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยครับสี่สิบสี่ตัวอักษรไทยครบหมด
อุ๊ย ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า เจ็ด นักการเมืองเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันครบหมดสี่สี่ สี่สี่ตัวอักษร
<chuckles>
ของพยัญพยัญชนะไทยครบหมดแล้ว
โหดไป โหด โหดไปไหมอะพี่หมู
ไม่ได้โหนะครับเรื่องจริง
โอ้ตาย
เรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้เรื่องจริง
ๆ ๆ อืม
พี่น้องคิดดูตระตะคิดทบทวนให้มันถ่องแท้หน่อย
ค่ะ
ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย
อืม
แล้วก็ทำเป็นหน่อมแนมตอนก่อนเข้ามาต้องจบ เราต้องไปฟัดมันถึงพนมเปญ
อืม เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ต้องยกเลิก
เนี่ย
นะ
ยิ่งกว่าอุ้งอิงนะ ผมก็ถึงบอกว่าสแกมเมอร์เนี่ยสแกมเมอร์เนี่ย จะมาอยู่ติดมาตั้งออฟฟิศอยู่แถวชินวัตรทาวเวอร์เนี่ยนะ
อืม ไม่เหลือ
ไม่เหลือทักษิณชิบหายป่านนี้ผูกผูกคอตายในคุกไปแล้ว จริงๆ
พังไม่มีชิ้นดี
ก็เนี่ยการเมืองไทย
อืม
ต่อไปต่อไปน้องแอนต่อไปเนี่ย พรรคการเมืองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพึ่งกลุ่มทุนจาก เอามาจากเสียกลางพลังงาน
อา
ไม่ต้องกลุ่มไม่ต้องพึ่ง
อุปโภคบริโภค
กลุ่ม เออเพื่อพวก คีรีกาญจนพาสไอ้พวกนี้อย่าไปไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแล้ว
อา คมนาคม อืม
การคมนาคมหรือเรื่องการเกษตร
อืม
นะพวกกลุ่มทุนอะไรบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย ต่อไปมันก็ สแกมเมอร์เนี่ยเงินเยอะเงินดี
เออ แล้วมันก็เหมาะกับการเมืองเทาๆแบบไทยๆด้วยอะเนาะ
ก็ก็อันนี้ อย่าอย่าอย่าไปพูดเรื่องเทา อย่าไปน้องแอนอย่าไปพูดเรื่องเทา
ไม่ได้นะ
เสียสัมพันธภาพ
ไม่ได้บอกจีนเทา บอกการเมืองเทา
ก็ผมบอกว่าท่านเชื่อเลยไอ้คนที่พูดประโยคนี้ รวยมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำมาหากิน
อืม อันนี้เราตั้งคำถามเฉยๆนะคะ
ตั้งคำถามเฉยๆ
เออ เพราะว่า
ตั้งเชื่อ
เพราะว่าเขาก็เป็นนักฟ้องเหมือนกันนะพี่หมู <laughs>
ก็ไม่รู้ฟ้องว่ามาเดี๋ยวก็เจอสวนกลับกันมีเยอะ แต่ว่าเนี่ยประเทศไทยเป็นอย่างนี้
อืม
นี่วรพักษ์อะไรนะลาออกไปอันนั้น
ใช่ที่เพิ่งลาออกไป
ที่ออกไปประจำนวนต่อหลักฐาน
โอ้ แต่เขาบอกเขาโดนใส่ร้าย
ผม อัตเตอ ร์ สองวันที่ผ่านมาน่ะ
อืม
จำผมไว้เลยครับพี่น้องระดับนักเคลื่อนไหวระดับคุณจตุพรระดับพวกผมเนี่ย
อืม
เด็กๆกิ๊กกิ๊กจ๊อกก๊อกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย พวกทูต ระหว่างทูตทางประเทศอ่ะ
อือฮึ
มันทูตเหล่านี้พูดภาษาไทยชัดปลอนะ
อา
ระดับผู้ช่วยทูตเจ้าหน้าที่ทูตชั้นผู้ใหญ่เลย มามามา ส่งข้อมูลให้อ่ะพูดง่ายๆมาให้ดีดีแคลร์เห็นเลยมันพูดภาษาอังกฤษหน่อยมาเปิดเผยเห็นว่าไอ้คนนี้เป็นยังไง มันจำนวนต่อหลักฐาน
อืม
มันเห็นชัดอ่ะอ๋อ
เออ แต่ถ้าอยากให้พืชผลไม้ใดๆทั้งหมดทั้งมวลที่ปลูกอยู่ จะเป็นสวนหลังบ้านสวนข้างบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อยากให้ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนกันหน่อย ลองไปดูกันค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ช่วย support เราหน่อยนะคะ <laughs> ของเนี่ยไม่ต้องห่วงมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ ไว้ใจได้การันตีด้วยอายุที่ มีผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเนี่ยเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าแรกที่ได้รับใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปลอดภัยไม่มีสารเคมีใดๆนะคะ โทรมาได้เลยเพราะโปรโมชั่นดีๆ แปดแปดแปด แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แถมอาหารเสริมสำหรับพืชให้ด้วย สิบ ซองนะคะ รวมมูลค่าตรงนี้เฉพาะของแถมเนี่ย ห้าร้อย แล้วนะคะ แต่ได้ได้ปุ๋ยไปใช้ด้วยในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ
ครับเพราะว่าปุ๋ยที่ท่านนำไปใช้เนี่ย หมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ย
อืม
เป็นปุ๋ยที่จะไปช่วยดูดดูดซับนะ ไปช่วยดูดซับปุ๋ยที่ท่าน
อืม
ใช้มาและมันสะสมอยู่ใต้ดินเนี่ย
อืม
เป็นเวลาสี่สิบปีดึงปุ๋ยก่อมามาช่วยกัน
โอ้
บำรุงรากและทำให้ดินร่วนซุย เป็นประโยชน์ทางอ้อม
อืม นี
นี่เป็นอย่างเงี้ยผลผลิตเยอะไง
่ โอ
และปุ๋ยคุณภาพปุ๋ยมันดีมันมันสุดยอดอ่ะ
้ อือฮึ
นะติดต่อมานะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าเข้าราคาเข้าถึงได้แล้วครับแปดแปดแปด
ค่ะ
แปดร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วก็ใครที่บอกตรงๆครับผมจะลาจอไป หลายวันหน่อยไปขายที่ดินที่ที่เชียงใหม่ครับที่อำเภอดอยสะเก็ดครับ
อืม
ใครที่ต้องการจะมีตังค์หน่อยเข้าไปซื้อยกแปลงนะสร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือจะสร้างคฤหาสน์อะไรก็ว่าไปแต่นี่ผมกำลังไปเพื่อ ถ้าท่านไปก็จะได้เจอกันนะฮะถ้าใครสนใจน้ำไม่ท่วมครับที่ดินแปลงนี้ผมก็กะจะว่าจะไปแบ่งเป็นแปลงแปลงห้าสิบวาแปดสิบวาร้อยวาสองร้อยวา หรือสี่ร้อยวาหรือเป็นไร่สองไร่ก็ว่าไปแล้วแต่ นั่นให้พี่น้องประชาชนที่มีกำลังช่วยไปซื้อหน่อยนะครับ ขอความไม่มีเอาตังค์เอาไปไหนก็อยู่ในนี้
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้องๆนุ่งๆใครที่ต้องการจะ สนใจพิมพ์สติ๊กเกอร์ทนไม่ไหวแล้วรัฐบาลไทยชักจะมีรับลมคมในอะไรหลายๆอย่างแล้วนะ
อืม
พิมพ์ได้เลยสติ๊กเกอร์ด้วยเครื่องพิมพ์ชนิดพิเศษรุ่นใหม่
อืม
นะ ใบเดียวก็พิมพ์สองใบก็พิมพ์นะเอาเป็นว่าดีครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าครับขอบคุณจริงๆครับ
อืม ทีนี้พูดถึงเรื่องของบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วหน่อยพี่หมูตกลงก็คือเป็นแผ่นดินไทยถูกไหม
ครับ มันถือ แผนที่คนละฉบับ
อืม
ไอ้นู่นมันมันหนึ่งต่อสองแสน
อ๋อ
มันก็คิดว่าของมันมันไม่สนใจแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยตัวดีเพราะมันรู้มันไล่พวกจากพวกเนี้ย ตอนเขมรแดงรบกับ เนี่ยนะ
อืม
กับเขมรยวนเดียวเนี่ยที่หนีมาไอ้ฮุนเซนเนี่ยเป็นตัวการมึงก็รู้มึงก็เล่นเนี่ย
อืม คอมเมนต์สามฝ่าย
โทษนะ พี่น้องที่ครับขอความกรุณา ไม่ใช่ว่า <coughs> ดึงฟ้าต่ำ พระพันปีหลวงเวลานั้นท่านเป็นพระราชินี ท่านไปถึงสถานที่ไปเอาเรื่อง อยู่ยาอาหารการกินดูแลคนทุกข์คนยาก
อืม อืม มนุษยธรรมอะเนาะ
มนุษยธรรม
อืม
องค์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหัวเหนือหัว องค์พระราชราชินี ล้นเกล้าในรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
เสด็จไปเอง
อืม
ให้คุณเซนจำไม่ได้ ประชาชนคนเขมรมึงจำไม่ได้เลย
อืม
จริงๆ
เออ เราก็โอบอ้อมอารีต่อเขาเยอะเนาะ
ก็เนี่ย และ ยู เอ็น มันก็รู้และวันนี้ว่าผมไม่มีอำนาจตัดสินใจ
เออ
ปักปันและไทยก็เออและมึงบอกว่า จะคุยเรื่องเดียว คือเรื่อง เนี่ยเขตแดน
เขตแดน อืม
อยู่ๆ ประชุมเลิกกันตีสองตีสามมึงไปคุยเรื่องอะไรก็ถ้ามันไม่คุยก็ไม่ต้องประชุมที่จันทบุรีเนี่ยที่ผ่านมาสองวันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฮะ ตอแหล ไม่บอกความจริงประชาชน
อืม
เลยบอกเดี๋ยวจะแถลงข่าวเงียบกึ๊บ มึงมีอะไรกันทำให้สงสัยอ่ะ
อืม
มึงไปลงทุนในบ่อนใช่ไหม มึงไปลงทุนในเขมรสแกมเมอร์ใช่ไหม
อืม
มึงไปลงทุนฟอกเงินตรงนั้นใช่ไหมมึงไปมีหุ้นในบ่อนการพนันมึงไปเอาเงินเทาเงินดำเงินอะไรไปฝากที่แบงก์เขมรเนี่ยเอาทองคำเถื่อนไปขายเขมรเพื่อไปส่งต่อไปถึงประเทศข้างเคียงเขมรยวนลาวอะไรว่าหรืออังกฤษอเมริกา
อ๋อ อืม อือฮึ
อย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ
หรือของหนีภาษีเหล้าเถื่อนบุหรี่เถื่อน อะไรดีป้าทะของเถื่อนเถื่อนมึงอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอะไรก็สแกมเมอร์ค้ามนุษย์มึงส่งคนไปใช่ไหมมันทำให้คนสงสัยนะไง
เออ อืม เออ อันนี้สมมุติเฉย ๆ นะพี่หมู
สมมติเนี่ย
สมมุติว่า เราไปทำธุรกิจ ผิดกฎหมายต่าง ๆ นานาในบ้านเขาอะ แล้วคือยังไงอะ ที่ทำให้เราไม่กล้า เพราะกลัวเขายึดเงิน อะไรแบบเนี้ยเหรอ หรือยังไง
ก็แน่นอน
หรือมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน กลัวขาดผลประโยชน์
หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ถูกต้องทั้งหมดทั้งผลประโยชน์ร่วมกันและถูกถูกกลัวมันมันแฉ
อืม อ๋อ
นี่เห็นไหม ครับเกาหลีใต้มันถึงถึงจะแปะหน้า ปะจมูกอะไรก็แล้วแต่นะ แต่คนเขาตายคนของคนหนึ่งไหมนี่ของเราต้นตีจริงๆจริงๆดูดิ
อืม อือฮึ
ไม่เห็นแยแสอะไรเลย เกาหลีบินมาลงไป
อืม เออ
นี่ของคนไทยคนไทยไปอยู่ในเขมรที่จะผิดจะถูกจะชั่วจะดีสามพันสามพันสี่พันคนนะ
อืม
ที่ไปร่วมสังฆกรรมอย่างนี้
อือฮึ
มันต้องไปทลายไอ้คนไทยที่มันทรยศแผ่นดินทรยศหลอกลวงประชาชนคนไทยด้วยกันเองแต่รัฐบาลเนี่ย
อืม อืม
ผมว่า มันไม่โง่หรอกที่บอกว่าเราอย่างโง่ในหัวข้อวันนี้ หมูว่ามึงแกล้งโง่มากกว่านะ และไม่ใช่แกล้งโง่นะชุดนี้หลายๆชุดที่ผ่านมาด้วย
เออ อืม
จริงๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐประหารเพราะอย่าลืมนะ
อืม เออ
คนที่มันมีอำนาจมันมีทั้งคนดีและคนคนไม่ดีและคนเลว
อือฮึ
ทหารเนี่ย
<coughs>
ที่ปฏิบัติหน้าที่ทหารตำรวจตชดหรือพวกผู้ฝ่ายปกครองตมงตมข้าราชการชายแดนหรือคนที่มีอำนาจส่วนกลาง มีทั้งคนเลวก็ไม่น้อย
ค่ะ
ที่คุมอำนาจอยู่ทหารนอกแถวนอกกองร้อยก็ มี <laughs> เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ที่ได้ผลประโยชน์ได้เสียตรงนี้ไม่งั้นมันเห็นทนโทษได้ไง
อืม
สร้างถนนไปด้วนๆไปถึงที่ชายแดนที่จังหวัดตราดหรือจันทบุรี
ใช่ เห็นว่าถนนอย่างดีเลยใช่
ก็นั่นเลย มันทำให้คนเราคิดมึงไม่ทุบบอกเอาเดี๋ยวใช้ร่วมกันใช้ร่วมกันปลาเงินปลาทองอ่ะพ่องพ่องพ่อง
โอ้
อย่างนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ย ไม่ใช่เสียเหลี่ยมเขมรเพราะว่ามันยอม มึงบอกเองถ้าถ้าไม่
อ๋อ
ไม่มีถ้าไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้ก็ไม่คุยให้มันคุยอะไรกันตีสองตีสามแล้วบอกจะแถลงข่าว
อืม
แล้วนี่มาบอกเออ
ถึง
มึงไปกลัวอะไร
เออ
โทษนะครับพี่ น้องสาวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ท่านออกแรงขนาดโอ้โหเห็นไหม สร้างเถอะเนี่ย รั้วถาวร
ยังลำบากเลยอะ
ดูดิดูมันดิ
เงินก็พร้อม
ดูมันดิใครอะทหารรัฐบาล แล้วผมก็ถึงบอกว่าทหารที่มันมีอำนาจบางคนมันก็อยู่นอกนอกกองร้อยเหมือนกันนะ
อืม
ทหารแต่แถวอ่ะ
เออ
ทหารนี่ได้ประโยชน์อ่ะ ตมที่มันได้ประโยชน์มันโอ้โหเห็น <laughs> เหมือนผม ผมไม่ได้สะใจหรือเสียใจหรือเสียดายเหมือนไอ้เจรัตเมียกำนันลีหรอกนะแต่แต่เออบางที
ค่ะ
อีเมียอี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 นี่ก็มันก็พูดถูกกับมันเหมือนกัน บางบางประโยคนะมันก็พูดถูกมันของมันเหมือนกันนะแต่ว่าที่ผ่านมาพวกมึงเอาร่วมกันค้า
อืม อืม
สินค้าข้ามแดนแล้วก็มึงกับผัวมึงไอ้กำนันลีโอ้ผมก็ไม่ได้ยกย่องยกว่าแต่ว่าบางทีแต่การที่ค้าอย่างนี้ได้นะไงมันต้องผู้มีอำนาจสนับสนุนส่งเสริมส่งสวยให้กันอยู่
อืม ใช่
เห็นไหมแล้วรัฐบาลนี้ก็ถึงบอกฮะ
ใช่
นี่ดีนะไอ้บริษัทแคมเมอร์เล็กๆที่ที่อยู่บนตึกชิโนไทยที่อโศกรอมันมาอยู่ทักษิณทาวไอ้
อืม
ไอ้จินวัฒน์ทาวเวอร์
ชินวัตรทาวเวอร์
เอ เอส เอ ไอ เอส ทาวเวอร์ละเมืองเอ้ยป่านนี้ถอนรากขอนคนโอ้ทักษิณนอกจากว่า <laughs> ชู้ไปมีผัวใหม่แล้วผูกคอตาย
สงสัย
เอาหัวชนวิ่งชนกำแพงคุก ตายหับตายไปแล้วป่ะเนี่ย
เออ
ถึงว่าผมว่านะ ที่ตั้งหัวข้อวันนี้อย่างโง่นะผมว่า ชักจะเลอะเทอะใหญ่แล้ว
อืม
แล้วผมได้ฝากให้คิดอ่ะไอ้คนนี้บอกอย่าไปพูดเรื่องจีนจีนเทา
อืม
พี่น้องเชื่อเหรอ ว่าเขาได้รวยมาจากเงิน
อืม
น้ำพักน้ำแรงที่บริสุทธิ์ด้วยหยาดเหงื่อ
อา อันนี้ถามเฉย ๆนะคะ
ถามไม่เยอะ
<chuckles> แต่ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ย เราอยากให้ได้ลองกันนะคะ เพราะว่าของเขาดีจริง ๆ ใครไม่เชื่อหรือไม่แน่ใจ ต้องลองถูกไหมคะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ของแบบนี้ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า แล้วจะรู้ว่าปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนดีอย่างไร ดีจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ และราคาก็ดีดีนะคะ แปดแปดแปด แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แถมอาหารเสริมสำหรับพืชเนี่ยให้อีกมูลค่า ห้าร้อย บาทด้วยกันนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้ผมจะขอลาจอไปสักระยะนะครับ ไปขายที่ดินครับตรงๆไปอยู่เชียงใหม่ถ้าใครอยากจะไปพบเจอไปดูสนใจที่ดินก็ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า ที่ดินผมและครอบครัวน้ำไม่ท่วมครับใครที่มีสตุ้งตะตังอยากไปสร้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือสร้างเรือนหงเรือนหออยู่กันสองคนผัวเมียหรือจะสร้างคฤหาสน์ นะฮะผมดูแล้วก็คิดว่าไปดูที่ไป น่าจะแบ่งแปลงขายร้อยวาห้าสิบวาแปดสิบวาสองร้อยวา หรือไร่หนึ่งสองไร่ห้าไร่ก็เนี่ยนะ ท่านจะได้ซื้อได้ง่ายกำลังไปดูใน ที่ พื้นที่
ค่ะ
สนใจก็ ช่วงกระทงเนี่ยไปแล้วเนี่ยครับถึงปีใหม่จะได้เจอกันที่เชียงใหม่นะครับใครที่สนใจจะพิมพ์สติ๊กเกอร์ แผ่นเดียวก็พิมพ์ครับร่วมกัน รณรงค์ สร้างสร้างรั้วสร้างบังเกอร์นะตามแนวพระราชดำรินะ ของน้อง สาวพระเจ้าแผ่นดินนะ
ค่ะ
ใบเดียวเขาพิมพ์ให้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า ขอบพระคุณครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ